สมทบเมื่อกี้อาตมา แอบดู เป็นปัจจัย ห้าพัน บาทขอประกาศอนุโมทนา ท่านก็รับเป็นเจ้าภาพ หลักทอดกฐินอยู่ที่วัดบ้านวัดแก้วมณีบ้านดักยางปีนี้ ร่วมกับหลวงปู่เฮง วันก่อนหลวงปู่เฮงท่านก็มาเมื่อวันที่สิบ สิบเก้าเมื่อวาน ท่านนำคณะมาญาติโยมมาบาสกบาสิกามาก็มอบปัจจัยสมทบ เป็นจำนวนปัจจัย ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทขอประกาศอนุโมทนาหลวงปู่ได้อายุมั่นขวัญยืน สาธุ ส่วนของหลวงปู่วัด สมอลม นั้นเท่าไหร่ หมื่นห้าพัน บาทสาธุ นั่นเรื่องปัจจัยส่วนหลวงพ่อวิชิตนั้นก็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  ไม่ไม่ไม่รู้จำนวน ก็คงจะมีกับคุณครูนั่นแหละท่านก็รวบรวมไว้ กฐินของท่านทั้งสองวัดท่านยังไม่ทอดนั้นก็มีโอกาสจะได้ไปร่วม นั่นก็เป็นบุญเป็นกุศลปีนี้ญาติโยม ซึ่งเป็นวันแรกๆกฐินแรกๆต้นๆก็จะมีญาติโยมมา มาร่วมเป็นจำนวนมาก ปกติไม่ค่อยมีเยอะขนาดนี้ เพราะว่าตอนนี้ใครที่ทอดก่อนจะได้เปรียบ ใครที่ทอดกลางๆหรือหลังๆก็จะไม่ไม่ค่อยมีเพราะว่าเพราะว่าอะไรญาติโยม เออ มันกฐินมันชนกันเออวัดโน้นก็มีวัดนี้ก็มีบางทีวันวันตรงกัน มันก็ไปไม่ได้ มีวัดที่ทอด วัดแรกและ
ไม่แน่ใจว่าได้ทุกท่านทุกคนหรือเปล่านะครับไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องก็ดีของชำร่วยก็ดี นะครับด้านนอกมีบริการโรงทานนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ ท่านใดที่จะเดินทางกลับนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านขอให้ท่านได้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับขอบพระคุณที่มาร่วมทำบุญมาเยี่ยมเยียนวัดศรีสกลของเรานะครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ทางวัดศรีสกลอาจจะขาดตกบกพร่องนะครับหรือดูแลไม่ทั่วถึง นะครับในนามวัดศรีสกลต้องกราบขออภัยทุกท่านนะครับขอน้อมรับนะครับนำไปแก้ไขตามลำดับต่อไป นะครับขอบคุณโรงทานขอบคุณผู้นำชุมชน พี่น้องแม่ครัวนะครับลูกหลานที่ช่วยดูแลทุกอย่างนะครับจนงานบุญวันนี้ได้เกิดขึ้นนะครับ ผม ผมจะขออนุญาตยุติการใช้เสียงประชาสัมพันธ์ นะครับในงานทอดกฐินไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคงจะให้ทางดีเจได้เปิดเพลงให้ท่านฟังนะครับไปพลางก่อนในระหว่างที่
อายอยู่ทางนั้นคือทอดกันบ้างแน่บ่นอเฮ็ดงานเมื่อยบ่น้องยังรอขอเป็นแรงใจ มีหยังให้ซอยบอกโลดเด้อน้องสิเฝ้าไปหยิบผ้าเย็นให้ซับง่ายจ้องใจแนมตา ฝ่าฟันปัญหาตลอดเวลาในทุกเส้นทาง ถนนลาดยางหรือเป็นทางขึ้นเขาเข้าป่า ขอยืนเคียงข้างส่งเสบียงกำลังใจมา ยืนคอยสบตาเป็นคนแรก ยามอายโรยแรง ขอเป็นแป้งเย็นเย็นหอมหอมถ้ายอมใจมุน ขอเป็นแป้งเย็นเย็นหอมหอมถ้ายอมใจมุน ขอเป็นคนที่ปรับทุกใดยามอายหม่นหมอง เป็นคือน้องใส่ของเหลือแสน เป็นคือแฟนและสมใจ